สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เจ็ดเมษายนนะคะ เรามาชมดอกยิมโนหลากหลายสีนะคะ สวยงามมาก สีขาว สี เทาเทา สีชมพูหวาน ชมพูอ่อน ชมพูสดใส ชมพูเข้ม สีออกน้ำตาลนะคะ ชมพู สีออกน้ำตาล ชมพูอ่อน ขาว ครีม ชมพูอ่อน ชมพูอ่อน โอรส ต้นนี้มีหลายสี สีขาวกับสีชมพู สวยงามไหมคะ อ่า ชมพร้อมกันอีกครั้งหนึ่ง ต่อไปมาชมทางนี้นะคะ ยิมโนนะคะ ยิมโนเลี้ยงง่ายที่สุด เพาะพันธุ์ก็ง่ายนะคะ ดอกก็สวยสะใจ ต่อไปมาดูตรงนี้นะคะ อ่า ยิมโนที่ชำไว้ สีชมพู สีครีม สีโอรส สีออกน้ำตาลนะคะ สวยงามไหมคะ อ่า มาดูยิมโนตรงนี้ อันนี้กีบแหลมนะคะ ยิมโนกีบแหลม สวยงามมาก นี่นะคะ ต่อไป มาชมทางนี้ ยิมโนขาวนะคะ เอ๊ะยิมโนออกขาวอมชมพูนะคะ ต่อไปข้างล่าง ข้างล่างก็มีนะคะนี่ อันนี้ออกดอก น้ำตาลนะคะ ต้นนี้ออกชมพูหวานนะคะ หาดอกยิมโนอยู่ อ่า ตรงนี้อีก ตรงนี้อีก นี่ก็สีชมพูนะคะ นี่สีขาวครีม นี่สีออก น้ำตาลนะคะ น้ำตาล นี่สีขาวบริสุทธิ์ อันนี้ยิมโนดะ ยิมโนด่าง สีแดง นี่นะคะ อันนี้กลีบแหลมนะคะ กลีบแหลม นี่ยิมโนด่าง นี่ก็ยิมโนด่างนะคะ ขอจบคลิปยิมโนไว้เพียงแค่นี้นะคะ มีอีกไหมเนาะนี่ดอกอะไรเอ่ย หนามทอง แถมแถมแถม ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ดูยิมโนให้สะใจนะคะ